What to do จะเป็นงามพี่น้องเอ้ยเก็บเอาถ่ายรูปกันแป๊บนึงพี่น้อง โอ้ยไม่นี่โอ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ อี พี สามจ้า
Kantarell here.
Kantarell
And here have fåresopp.
ฮะเห็ดหนัง ไก่
Kantarell here and fåresopp here.
อันนี้ อันนี้เห็ดแกะค่ะพี่น้อง
Ikke or hekk.
เห็ดแกะเห็ดขนมปัง
And here. And have many down here.
โอ้โอ้
Also have this something.
โอ้
Also have kantarell.
โอ้
Many.
เต็มอีหลีตลาดยอด
Just go down, go down here and look.
ว้า
Just go down here and look.
อุ้ย
Okay, in here.
อุ้ย Kantarell
Yeah, yeah, yeah.
ฮะ
<laughs> Just look over here. We have plenty here.
ไปเก็บแล้วค่ะพี่น้องที่ได้เก็บแล้วค่ะจะน้องสาวคนนี้ได้ไปเก็บอุ้ยหอมหอมพี่น้องเลยอันนี้มันเสียเขาก็บ่เอาค่ะ
And here also.
เอาเอา
A little bit more have more kantarell. I think you have down here.
ป๊าด โอ้ยอีหยังมาตอมหัวโอ้ย I think you must go ค่ะ
<laughs> Change bag. <laughs>
Yeah
Mm.
เป็นบัตตาคนนี้
Yeah, if they're not okay, you not take. Just look at
ดูโอเคอ่ะได้อยู่หอมค่ะพี่น้องเลยหอมหอมค่ะอันนี้มันเฒ่าเขาก็จะบ่เอานะคะเนาะ
Yeah, but have more.
ฮะ
Have more. Take the bag.
จริง Traktkantarell โอ้ยอีหยังตอมหัวยอด Traktkantarell ดาวสวย
I change bag and I take the.
Yeah take back and charge
You have here.
โอ้ยนี่เด้ I think finish แล้ว
Yeah, yeah, but in here.
โอ้ย this old ไหม
No, I don't know.
ได้อยู่
This is look good. Take kantarell and I get because right down here you have more. Many places down.
ไปไป
Just it is from there and down.
อ่ะไป
Take, take kantarell.
นี่เดี๋ยวนี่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 ดู Kantarell เยอะ
Yeah. That is. And that is.
โอ้ยเก็บนะยอ เก็บเยอะ
Yeah, take, take fill up this and I go.
Yeah.
And then you go look look a little bit down here because I have many down.
Yeah.
Many. Exactly when it starts to go down.
อ่าฮะโอ้ยเต็มอีหลีพี่น้องเอ้ยตะกาตีแต่มันว่าเอาเหรียญอีหลีเออเก็บเก็บซอยกัน
It's good size.
อีหยังน่ะเต้นซบป่ะน่ะ
Right.
ฮะบ่แม่น
Bryggsopp. It's Antalai.
ตลาดซุป
Antalai Mak.
วันนี้ได้หลายพี่น้องเอ้ยได้หลายอย่างนำค่ะเฮ็ดอันที่คิดว่าบ่มีก็มีโอ้ยตีเริ่มฮ้อนพี่น้องเอ้ยเริ่มฮ้อนแล้วฮะมันเก็บยากมันยากกลัด
No?
เนาะ <laughs>
<laughs>
เริ่มสิเละแล้วค่ะ
So you,
ไป
you, you turn off telephone and you go look.
อืม จ้าพี่น้องไปกันเลยยาวๆปาดข้างหนาวพี่น้องอุ้ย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 โอ้ยางงามค่ะปาดโอ้พี่น้องจ้าพี่ไอ้พ่อใหญ่ไปเดี๋ยวตีเก็บกล้องไว้เนาะค่ะเนาะพี่ใหญ่ไปเอาตะกร้ามามาใส่จะขอถ่ายรูปกันเด้อจ้าเด้อขอถ่ายรูปงามกันแป๊บนึงเก็บเก็บจ้ะยายไปเอาแบตเตอรี่ให้ตีไปเปลี่ยนอันนี้นำค่ะตีจะเก็บรอแล้วเนาะเรากลับมาจะได้ไปกันไปจะได้กันไปเร็วๆค่ะเฮ็ดปลานี่ร้ายพี่น้องว่าเอ้ยพ่อใหญ่ว่านี่แบตเตอรี่ตีก็สิหมดแล้วค่ะเฮ้พี่น้องเอ้ยตีจะเลือกเอาดอกงามๆมันเนาะค่ะเนาะเก็บกองไว้กองไว้พาพี่น้องเอ้ยตีก็มาเหลือใจแถวบัดนี้ปลาปลาแบบว่าบ่หกเป็นตะยางคักเฮ็ดก็หลายพร้อมปลาแต่มันไกลจากหมู่บ้านตีเนาะค่ะไกลหลายเติบดอกน้อยเฮาบ่เอา นี่พี่น้อง เก็บเก็บกองไว้ค่ะ โอ้ยเสียง แมงภูตอมหัวพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยว แมงภูตอมหัวติ เก็บกองไว้ก่อน ปานเห็ดปวกน้ำแกงพี่น้องเอ้ย เป็นแพร่อยู่เป็นสายอยู่ โอ้ย ศีรษะเป็นหวัดแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย ก็ยาค่ะ แต่เดี๋ยวมาเนาะ วัด ลูกชายติดโอกุดเป็นหวัด วัด อากาศเปลี่ยนซื่อๆค่ะ เงียบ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 พี่น้อง ดีนะจะไปซื้อตะกร้ามาใหม่ใบหนึ่ง ก็เลยจะมาเป็นสองใบ อันนี้บ่เอา พี่พี่น้อง ขึ้นมาหลายแท้ หลายคัก งามคักพี่น้องเบิ่งดู ตะกร้าที่ขึ้นนั่นมาแท้เนาะ เป็นแก่ๆอยู่พี่น้อง เนี่ย โอ้ ปานดอกไม้ ปิดไป เก็บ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  เก็บ มันพี่น้องเอ้ย มันมือขนาดอะ ตัวที่อยากเก็บเห็ดดำมากกว่า ที่เห็นเห็ดดำแล้วที่อยากเก็บเห็ดเห็ดดำ ที่มากินเห็ดดำไหมคะ ที่เราอยากเก็บมันเนาะ อันนี้บ่เอาเด้อมัน อยากเสียแล้ว นี่พี่น้องได้สองกองเดี๋ยวตีเอาไว้นี่เดี๋ยวตีย่างเลาะเป็นกองนึงเดี๋ยวพ่อใหญ่มาเอาตะกร้ามาใส่ค่ะเดี๋ยวตีย่างเลาะแป๊บนึง เห็ดดำ เห็ดดำก็มี นี่ค่ะจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง ตีถอดเสื้อ ถอดเสื้อเพื่อว่า จะเอาใส่เสื้อค่ะ นี่ ลูกหัวซิดพี่น้อง ไปบอลรอบพ่อใหญ่แล้ว เอาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ แล้วเรากลับมาเออ มาแล้วพี่น้อง เรามาแล้วเรามาแล้ว <laughs> อย่างสวยยอด โอ้ย โอ้ยางงามค่ะดอกนี่ จุ่มนี่ไหมล่ะ
Yes, because I not remember.
โอ้ <laughs> ตาอยากหัวเด้
I walk
ฮะ
I walk, I think I have more places.
ไม่ใช่ว่าข้อยคิดว่าข้อยเห็นแล้วแต่ข้อยจำบ่ได้ว่ามันอยู่หม้องใดเพิ่นว่า <laughs> ตีก็เลยหัวเราะ ยางงามจ้ะ
Yeah, and here.
แฮป นี่พออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
Inside here.
โอ้ย
Not much, but it's inside here.
โอ้ย
I come down here and there's big, big.
โอ้ย คือเว้าไปตะมวนเถอะย้อน ใช่ล่ะ โอ้
Forty.
แจ็คพอต แจ็คพอตแจ็คพอต
You must take picture.
ฮะ ดาวเหี่ยวโซป้าพี่น้อง ป้าพี่น้อง เด้อ
Inside here also.
โอ้ ไอ้กันนะโชว์มุมไหนดีมุมนี้มุมนี้ โอ้ มาเดี๋ยวขอถ่ายรูปคุณด้วยจ้าเด้อ
Inside here also.
โอ้ โพดโพแต่ดอก จะเป็นงามพี่น้องเอ้ยเก็บ ขอถ่ายรูปกันแป๊บนึง อ่ะเก็บเก็บ ไอ้เก็บเฮีย
<laughs> Yeah, I understand. <laughs>
<laughs> เก็บเลยข้างหลังน่ะเยอะแยะ
I don't think that. Yeah.
ฮะ เป็นแพเลยพี่น้อง เห็ดย่างงามค่ะ โอ้ โอ้
You see, you have jackpot there.
แจ็คพอตมาก
Today.
ในไอบายนิวตะกะ ดูดิ ก็เลยไม่เจอแจ็คพอตใหญ่เลย อันนี้มันปลาทั้งบ้านตีแล้วจ้ะเด้ออันนี้ปลาทั้งในเมืองค่ะ บ้านบ้านเพิ่นกะ หิมะบ่หลาย
This is very nice also.
นะ
Just come up.
บ้านเพิ่นหิมะบ่หลายคือบ้านตีค่ะ มีเท้า ว้าว เก็บเก็บ ช่วยกัน ช่วยกัน เสร็จแล้วเร็วๆใช่ที่ไหน
Okay.
โอ้ยังล่ะ
<laughs> Only see a little bit.
ส่วน ส่วน ส่วนอู้
Very nice.
ส่วนเห็ด ฝรั่งส่วนเห็ด
Mm-hmm.
นี่นี่นี่ โอ้ย มันเดือดแด อย่าเห็ดแห้ง
<laughs>
แตกเออ มันอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ
Think how many we not see if they stay like this.
เนี่ย I see more down there. นู่นนู่นนู่น
Hmm?
นู่นนู่น
There.
นู่นนู่นข้างหลัง
I think little bit there.
ไหน
Yeah, but you're looking for me.
Yeah, I look already.
I think look at.
I see here. You take แล้วบ่ ฮะ มันยังเอาไปแล้ว ฮะ
Very nice car.
<laughs> ขาใหญ่ ขาใหญ่
Yeah.
ไหน เต็มตะไคร้แล้วย้อน รอบที่สอง รอบนี้ก็กระกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวมานั่งค่อยมากันใหม่ เนี่ย พี่น้อง <laughs> อุ้ยไม่นี่ โอ้ยป้าป๋าพี่น้องจ้าปาดเบิ่งดูนะคะเห็ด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 งามคักเห็ดเอ้ยเจ้าคือมางามแต่ค่ะแบบนี้เห็ดพี่น้องเห็ดเมื่อกี้ถ่ายรูปด้วยค่ะงามค่ะพี่น้องสะใจสะใจเศร้าแหบๆเห็ดสวยๆจ้ะนี่พี่น้องได้น้ำเห็ดอยู่ใต้หญ้านี่ค่ะมันจะมักชื้นความชื้นมันหลายนี่โอ้เอ๊ะอันนี้เละเราจะเลือกเอาดอกสวยๆได้อยู่เห็นสตาร์ทรถนะคะใส่แหบบ่มีเสียงเบาด้วยค่ะเริ่มหอบแล้วโอ้พี่น้องเฮ็ดลายคักเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราขี่รถนะคะเนาะไปหมองหันมองนี้สิค่ะหมองที่เคยเก็บมันก็จะมีเนาะค่ะ ปลาแดงเคยออกมันก็ออกนะพี่น้อง เห็ดซุ่มนี่ เสือเขาอยู่ข้างล่างนี่ค่ะเป็นแพอยู่ คือจังเห็ดบ้านเฮาล่ะค่ะเนาะ ของได้ปลาได้เคยออกก็ออก ของเก่า เนี่ย สัตว์ยางทับยางเหยียบเพิ่นก็ไปน้ำตามห้อยเท้าสัตว์ ว้าดอกนี่ มองนี้จะดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เก็บมันเลยค่ะ เห็ดลาย เห็ดลายเก็บมันพี่น้อง ไม่อยากหยุดเลยค่ะ เนี่ย มันทานจะแฉะเนี่ย ไปตากแต่มันแฉะ ที่พยายามลดสปีดจักหน่อยได้ค่ะนี่ พี่น้องจ้ะ ปกติติเร็วกว่านี้ได้ค่ะ บ่ได้โชว์ดอกเห็ดให้พี่น้องอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เก็บ เก็บเร็ว เก็บบ่งาม สวยๆสวยๆ เฮ็ดบ้านตีหลายคักปีนี้ หลายทุกปีละค่ะ ถ้ามันถึงช่วงมันเนาะ น้ำพออุณหภูมิพอดี ปลาบ่แห้งเฮ็ด Kantarell หลาย อย่างอื่นก็หลายค่ะ โอ้ย โอ้ยเป็นหยังเด้อค่ะ มันหลายเนาะ แนมไปแห่งหลาย เห็ดบักเรื่องไง โอ้เต็มตะกร้า กลับไปกินน้ำกันค่ะพี่น้อง เสียงแหบแล้ว โอ้ พี่อยู่ข้างล่างพี่ แห้งก็สิหักสิแตกหมด เห็ดก้อยก็ซ่าซ่าซ่า แต่มันเก็บขายบ่ทันกินได้ค่ะนี่ถ้าซ่าปานนี้ <laughs> เว้าประชดเจ้าของ คนเขาเก็บเห็ดขายเขาเก็บเร็วๆพี่น้อง เขาส่วนขึ้นส่วนขึ้น เก็บไปกิน เก็บไว้ให้พี่น้อง เก็บไว้ให้ ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนค่ะ ให้หมู่ให้พวกกินนำบ่ได้อยาก ลูกชายพ่อใหญ่มักกินเห็ดอันนี้ ไปค่ะพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วจ้า What to do?
It's check from tree.
อ๋อ
Just stay here. And give for Amanda, big honey.
อ๋อ จะไป จะไปให้ลูกเรียนติ ไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Bye bye.
มาจ้าพี่น้อง ที่คุณยายจะขอโต ขับรถไปเอ่อข้างหน้าอีกสักหน่อยนะคะเนาะ เดี๋ยวไปต่อกันยาวๆเลยจ้า คลิปนี้ขอโตก่อนนะคะเนาะ ปลานี่สลับปลานี่ค่ะ พอกันปลาหนาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ